ผม
มาดูคืนนี้กันบ้างค่ะ คืนนี้มี สอง คู่
ครับ
แต่ว่าขอไปที่คู่ตีสอง
จ้ะ
นะคะ เป็นคู่ใหญ่ของคาราบาวคัพ
<chuckles>
ตีสองคืนนี้ลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเวสต์แฮมนะคะ
อื
เมื่อวานนี้มีการแถลงข่าวก่อนเกมไปละนะก็หยุดนะซีนหยุดไม่ต้องเจิม
ม ใช่ อ่าเชิญครับเชิญครับเชิญพี่นินา
หยุด ไม่ฉันบอกว่าไม่ต้องเจิม อย่าสวนเจิมมา <laughs> กลัวมาก แต่ว่ามาดูความพร้อมของฝั่งลิเวอร์พูลก่อนนะคะอาร์เนอ สล็อตมีแถลงข่าวเมื่อวานนี้ค่ะ ก็คือเขาบอกว่าไม่ใช่แค่แฟนบอลนะที่ชอบการคว้าถ้วยแชมป์ผู้เล่นและผู้จัดการทีมก็ชอบเช่นเดียวกัน
อ่า
นะเราทุกคนชอบที่จะชนะสักรายการ แต่แน่นอนมันยังอีกยาวไกล ต้องเล่นเกมแรกของทัวร์นาเมนต์นี้ และอย่างที่ผมบอกไปมันเป็นเกมที่ยากกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดในบ้าน แต่มันเป็นเรื่องดีเสมอแหละ ถ้าสมมติคุณจะสามารถคว้าแชมป์ได้สักรายการ และผมก็รู้ประวัติศาสตร์ของสโมสรนะคะ พวกเขาได้แชมป์มาแล้วหลายครั้ง อย่างลิเวอร์พูลก็คาราบาวคัพสิบสมัยเนาะลีกคัพอ่ะสิบสมัย
อืม ใช่ใช่ใช่แล้วปีที่แล้วนี่
รวมถึงฤดูกาลที่แล้วในแบบที่พิเศษมาก
อย่างเท่
ใช่
คว้าแชมป์ด้วยดาวรุ่งนะ
ดาวรุ่งอ่ะ เอ
อ่า
อ นะ แต่ดาวรุ่งส่งออกไปหมดแล้วนะได้ค่ะ
<chuckles>
<laughs> ลูกกอกขนองของเยอร์เกนคล็อปไปหมดแล้วเกือบเกือบหมด
ไปกับโค้ช ไปพร้อมโค้ช
เกือบหมด หากคุณคว้าแชมป์เมื่อฤดูกาลที่แล้วเราตระหนักดีถึงความจริงที่ว่าเราชนะเมื่อมันเมื่อฤดูกาลที่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องป้องกันแชมป์นั่นคือคำที่ถูกต้องใช่ไหมนี่อาจจะไม่สมบูรณ์แบบแต่เราจะทุ่มเททุกอย่างเพื่อคว้าแชมป์อีกครั้ง
จ้า ดีนะผมว่า
วันนี้ เชื่อว่ามีการ rotation
ใช่
นะคะ
ผมว่าเป็นการให้สัมภาษณ์ที่ดีนะ
อืม
อืมแบบว่าประมาณว่าเหมือนแบบแล้วคือมันเป็นถ้วยถ้วยสุดท้ายที่ก่อนที่จะ
ใช่เล่นคล็อปไป
อ่าอำลาคล็อปไงแล้วก็ต้องให้ความสำคัญนิดนึงไม่ใช่ว่าสมมุติว่าอยู่ดีๆมานั่งสัมภาษณ์ว่าเอ้ยเดี๋ยวผมเอา rotation เอาดาวรุ่งลงละกันรายการนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าเดี๋ยวยังมีโปรแกรมหนักต่ออะไรเงี้ยเดี๋ยวจะ
อืม ใช่ใช่ค่ะ
อย่างนี้มันจะไม่ค่อย work เท่าไหร่นะ
คือเกมนี้เชื่อว่ามีการ rotation แน่นอน แต่สิ่งที่น่ะเชื่อไหม อันนี้ส่วนตัวนะ น่าจับตามองอย่างเดียวเลย
อืม
คือการที่วาตารุเอนโดจะได้เล่นเกมนี้หรือเปล่า ถ้ายังไม่ได้เล่นอีกนะ
อ๋อมกราย้ายแน่นะ
ซีน ไปแน่นอน เพราะคือ
มาแมนยูไหม
เราเสียดายเขามากเลยอะ แต่นี่เห็นไหมคุณพัดพูดแบบนี้ได้ขอให้ได้ลงถ้วยนี้ด้วยเถอะแต่คือเราอยากเห็นจะพูดว่าไงเดียวเราอยากรู้ว่าทำไมเอนโดถึงไม่ได้ลงไม่เข้ากับระบบ
เออ
โดนแบบไม่เข้าระบบของอาร์เนอ สล็อตหรือเปล่าเพราะโดนบีบแล้วเสียบอลอะไรอย่างเงี้ย
มันน่าสงสัยนะแล้วมันมีข่าวหลุดจากวงในบ้างไหมสมมุติว่าอย่างอ่ะอ่าอย่างเทียบกับเจดอนซานโช
มันไม่มีมัน
อ่าโค้ชโค้ชให้สัมภาษณ์ว่าซ้อมไม่ดีนักเตะก็บอกว่าผมก็ซ้อมดีแล้วอ่ะแล้วก็มีข่าวจากวงในหลุดว่าก็เนี่ยวินัยไม่ดีนะมาสนะไม่มีเลยเหรอ
ไม่ไม่มี ไม่มีอย่างอาร์เนอ สล็อตเองให้สัมภาษณ์เขาเขาพูดถึงว่ามันบางทีมันไม่ได้เกี่ยวกับนักเตะอย่างเดียวมันเกี่ยวกับตัวเรื่องของเกมแล้วก็เรายังมีเกมอีกเยอะที่ให้ลงเล่นเพราะฉะนั้นเกมนี้มันก็จะต้อง
โอ้ อ๋อ อ่า
จับตาดูแล้วเพราะว่าเอนโดเองก็เป็นนักเตะที่ในยุคคล็อปอะยิ่งช่วงท้ายๆอะ
เป็นตัวสำคัญนะ
เป็นทุกคนสำคัญเลยนะแต่ว่าพอมาในยุคอาร์เนอ สล็อตเข้าใจแหละว่าระบบบอลมันเปลี่ยนแต่มันขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม ใช่
มันขนาดนั้นเลยเหรอที่จะไม่ใช้อ่ะ
เพราะยังไงมันก็ต้องมีกองกลางตัวรับไหม
ใช่
แล้วต่อให้แบบไม่ห้ามรับเยอะยังก็ยังมีมันก็ยังมีคนอื่นที่
อืม
กองกลางอ่ะสมมุติว่าอ่าเปลี่ยนเป็น rotation ลงอ่ะเอนโดต้องใครอีก มีใครอีก
โอ้โหก้างเหรอ คือเราว่า
อ่า
mix เราว่าปลดแต่แม็กอลิสเตอร์เชื่อว่าเกมนี้ไม่น่าได้ลงเพราะอะไรรู้ป่ะ
อ่าไม่ได้ลงพัก
บินไปอิตาลีละ
เอาเหรอ
เออ ฉันเห็นไปบินถ่ายรูปลงคอนเทนต์อิตาลีเนี่ย สืบ สืบจากอะไรสืบจาก
<laughs> สืบจากไอจี
ไอ จี
โอ้โห
เออนะ
สมเป็นวงใน
คือแต่อ่ะเนี่ยคุณปอนพูดมีเหตุผล
<laughs> อ่ะ
เขาบอกว่าไม่ได้รังเกียจเอนโดอะไรหรอก
อ่า
แต่ว่าจะปั้นอ่ากราเบนเบิร์ก
อืม กาเฟนเบิร์ก
อืม
อ่ะสมมุติว่าใช้กาเฟนเบิร์กใช้เอนโดคู่กันก็ได้นี่
อืม มันก็ได้ แต่คือเชื่อว่าเกมนี้ถ้าจะให้กราเบนเบิร์กพักอ่ะ ก็ต้องเป็นเอนโดปะ
อ่า ใช่เดี๋ยวก็รอดูแล้วกันนะครับส่วน
ใช่ไหม รอดูแล้วกัน
ส่วนอีกคนหนึ่งที่คาดหมายว่าน่าจะได้ลง ก็คือ
ลูกรักคนใหม่ของดิฉัน
เฟเดริโกเคียซ่าครับ
โอ้โห
น่าจะน่าจะลงเล่นแล้วก็ให้โมฮัมเหม็ดซาลาห์พัก
อืม
เอออย่างพวกหลุยส์ดิอาซไม่รู้ว่าจะยังไงนะครับแต่ว่า ถ้าหลุยส์ดิอาซพักก็น่าจะเป็นกักโปไหม
อ่า ใช่น่าจะสลับตัวลง
อ่าเป็นโคดิกักโปนะครับแล้วก็ตำแหน่งอื่นๆก็ไม่น่าจะมีอะไรครับอ่าเอเลียสเนี่ยเจ็บไปเลยนะครับแล้วก็ยังมีอ่าใหญ่วัตารุเอนโดเกมรับโจโกเมส
อืม
น่าจะได้ลงไหมเกมนี้
คิดว่าโจโกก็คงจะต้องควรจะต้องได้ลงนะ ถ้าสมมติ แต่แต่ไม่รู้เพราะเวสต์แฮมเป็นทีมใหญ่ไง
อ่า
คือมันไม่ใช่แบบไปเล่นกับทีมแบบ
อืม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 
ลีกทู อะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันเป็นเกมใหญ่อะ
อืม
คือ rotation ได้แต่อาจจะไม่ได้ rotation
อ่าสักห้า
แบบ เออ
สี่สาม
อาจจะ rotation แต่ยังเป็นตัวหลักเนอะแบบไม่ใช่ถึงขั้นดันแบบ
อืมอ่า ฟานไดโจโกเมสอะไรประมาณนี้ไหม
อะไรอย่างเงี้ย ยังพอได้
อ่า เทรนต์ทางขวาหรือว่าเป็น
แบดลี่เหรอ
แบดลี่ แบดลี่ไหวไหม
อืม ก็น่าจะไหว แต่ถามว่าอาจจะอาจจะเป็นสำรองออกมา
อืมนะก็เดี๋ยว
อืมแต่จะ rotation ยังไงเชื่อว่าฟานไดเกมเนี้ยก็ต้องลงแหละ
อ่าใช่มันก็ต้องมีตัวหลักอ่าตัวหลักตำแหน่งละคน
เพราะอืม ใช่เหมือนที่คุณปอนบอก
ต้องมีต้องมีต้องมีนะครับผมอ่ะ
นะคะ อ่ะนะ ก็รอดูแล้วกัน
ครับ
นะคะ ส่วนเอ่อเรื่องข่าวเสริมทัพนะคะ นี่ก็จริงๆเมื่อวานพูดไปนิดนึงแล้วเรื่องของฟิมปง แต่ว่าทาง Caught Offside เนี่ยที่เขาเป็น แต่คือเป็นเว็บไซต์ก็ อันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าเป็นแนวแบบ
อ่า
gossip
ก็สิบนิดหนึ่ง
transfer เออ ไม่ใช่เป็นแบบโห
ใช่
tier สูงอะไรอะนะคะ คือก็บอกว่าลิเวอร์พูลสนใจฟิมปง เวียส อันนี้ก็ก็สนใจมานานแล้วล่ะ แต่เขาจะมาหรือเปล่า
อ่า ใช่
เขาน่าจะไป
สนใจโค้ชเขาด้วย
ไปทางอื่นถูกถูกสนใจโค้ชเขาด้วย
เอามาให้หมดเลยไหม
แล้วก็ทางด้านของเอเซเกียลปาลาซิออสด้วยนะคะ ที่เป็นเป้าหมายของลิเวอร์พูลในการแบบเสริมทัพ
อืม
แต่ทีนี้เนี่ยเรื่องของสัญญาฉบับใหม่ที่มันยังเงียบอยู่เนี่ยซาร่าเทรนต์ฟานไดค์พูดมาทุกวันเนาะก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหว
อืม ครับ
แต่ทีนี้เดี๋ยวมันจะมีเรื่องของการเสนอสัญญาใหม่ให้กับหลุยส์ดีอาร์สอันนี้ก็ควรทำค่ะ เพราะว่าดีอาร์สค่าเหนื่อยน้อยมา
ใช่ไหมตอนนั้นที่เราเท่าไหร่นะห้าหมื่นใช่ป่ะโอ้โห
กห้าหมื่น ห้าหมื่น ควรควรจะเพิ่ม
พอนึกนึกเอาลองคืออดีอาร์สฟอร์มดีขนาดเนี้ยไอตอนเจสซี่ลินการ์ดเอาแต่เต้นลง TikTok แสนกว่า
<laughs> ดาว TikTok
ดาว TikTok
เออ
โอ้ไม่คุ้มเลยนะครับแล้วต้องต้องผมว่าต้องแล้วแหละเพราะว่าบาร์ซ่านี่น่าจะจ้องตาเป็นมัน
อืม ใช่ ใช่ใช่
สำหรับหลุยส์ดีอาร์สนะครับแล้วก็ยังมีตัวหลักอีกสามคนใช่ไหม
นะคะ คุณพ่อก็ออกมากระตุ้น อยู่นะช่วงซัมเมอร์อะประมาณแบบลูกชายก็บาร์เซโลนาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เอาก็ธรรมดาแบบพี่ป๊อปบอกไงว่าแบบพวกนักเตะอเมริกาใต้ก็เล็งทางสเปนอยู่แล้ว
เออ เออความใฝ่ฝันเขาก็ไปทางนั้นนะคะ
อืมนะครับผมอ่าก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับทั้งเรื่องอ่าตัวผู้เล่นที่เล็งอยู่แล้วก็สามตัวผู้เล่นที่จะต่อสัญญาหรือไม่ต่อสัญญามันน่าจะมีข่าวเมื่อไหร่มกราเหรอ
อืม ก็มกราใช่ แต่ปกติตลาดมกราเราไม่ค่อยหลังๆเราไม่ค่อยเห็นดีล แบบบิ๊กเบิ้มใหญ่ๆแล้วนะ นอกจากคุยกันมาก่อน
อืม
นึกออกไหมหมายถึงคุยกันมาตั้งแต่แบบซัมเมอร์แล้วจบไม่ลง แล้วก็อ่ะเดี๋ยวมกรากลับไปใหม่ เพราะนอกจากนั้นมันเป็นพวกเหมือนเขาเรียกอะไรอะซื้อแบบ panic buy อะคือแบบโหยนักเตะเจ็บ
อ่าอ่าอ่า แต่ว่า
หรือตัวขาด
ใช่แต่คืนคืนเนี้ยที่น่าจับตาดูก็คืออ่ะหนึ่งเคียซ่าจะได้ลงตัวจริงไหมนะครับอันเนี้ยอันเนี้ยมีเปอร์เซ็นต์ได้ลงตัวจริงเพราะน่าจะพักซาร่าอย่างเงี้ยแต่ว่า
จริงๆอืม ค่ะ อืม ใช่ใช่
ถ้ามันเกิดว่าสถานการณ์ไม่ดียังไงยังเปลี่ยนลงมาเปลี่ยนเกมได้แต่ว่าสองคือเอนโดเนี่ยน่าจับตามากแบบที่พี่นินาบอกนะครับว่าแบบเออใช่คือถ้า
อืม กาดอกจันไว้เลยอันเนี้ย
ถ้ายังไม่ได้ลงอีกเนี่ยผมว่ามกราเนี่ยมีไปแน่นอน
อืม แต่เราไม่อยากให้เขาไปเลยอะ
ไม่ฝรั่งเศสก็อาจจะไปทางไหนอิตาลีไหม มันมีข่าวกับเยอรมันหรือว่ากับเยอรมันไม่ไม่กลับเยอรมันแล้วมั้ง
เอนโดเหรอ เอนโดฝั่งกับ เยอรมันน่าจะเหมาะนะ สมมุติถ้าแบบ
อืม
กลับอะแต่มันยังไม่ได้มีข่าวอะไร ก่อนหน้านี้มันมีข่าวทีมให้ความสนใจอยู่นะแต่น่าจำไม่ได้ว่าทีมอะไรที่สนใจเอนโด
อ่าแล้วก็รอดูว่าตอนนี้เอเย่นผมว่าคืนนี้จับตาดูเลยถ้าไม่ได้ลงเอเย่นเขาน่าจะดำเนินการแล้วล่ะ
ไม่แต่แบบลิเวอร์พูลคุณเพิ่งไปเซ็นสัญญากับสายการบินญี่ปุ่น คุณต้องเก็บนักเตะญี่ปุ่นไว้สิ นี่นี่เลือดเอเชียรุนแรง คุณมีฝั่งฝ่ายหญิงแล้วไง
คือเขาไม่ได้ลงไม่ใช่ว่าเขาไม่เก่งนะเพียงแต่ว่าแบบเออ
เออฝ่ายหญิงเขามีนักเตะญี่ปุ่นแล้ว ฝ่ายชายก็ต้องเก็บไว้สักคนหนึ่ง
เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูนะครับผมสำหรับวาตารุเอนโดแล้วก็เฟเดริโกเคียซ่าส่วนตำแหน่งอื่นๆก็น่าจะมี
ใช่ค่ะ
rotation อยู่แล้วแหละ
ใช่ แต่ว่าต้องเดาใจซอสยากว่าจะแบบจับใครมาลงบ้างอะไรอย่างนี้
นะครับ อืมเขาต้องการป้องกันแชมป์เขาให้สัมภาษณ์ไว้ก่อนเกม
ค่ะ เกมใหญ่นะเจอ
นะครับ ใช่
โอ้โห เวสต์แฮมเลย
เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูวันนี้ต้องมีคนซัดเบิ้ลแน่นอน <laughs> ไม่หลุยดิ
หยุดเดี๋ยวนี้หยุดหยุด
ไม่โคดี้กักไม่โคดี้กักโป <laughs>
อย่าได้พูดออกมา หยุด